ที่ถามเรื่องความมั่นใจ
ครับครั้งนี้นะฮะครั้งที่แล้ว ยี่สิบแปด พรรคผมได้อันดับห้า นะท่านหัวหน้าพรรคพลเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ท่านมีประวัติการทำงานที่โดดเด่นนะทุกวันนี้เข้าสภาท่านก็ยังโดดเด่นนะครับ ที่ผ่านมานะฮะ เรา ได้สสเข้าสภาจำนวนหนึ่ง ลำดับหกของประเทศและครั้งนี้ มีการเลือกตั้งซ่อมเลือกตั้งใหม่ที่สมุทรปราการเขตห้านะฮะ ผมมีความมั่นใจที่ผ่านมานะ ภัยโควิด นะแบ่งปันน้ำใจผู้ภัยโควิด ผมได้ลงพื้นที่นะ ช่วยเหลือประชาชนพ่อพี่น้องชาวสมุทรปราการเขตห้าอำเภอบางบ่ออำเภอบางเสาธงและอำเภอบางพลีเฉพาะตำบลราชวัฒน์หนองปลือ อย่างหนักนะดูจาก สีผิวผมเมื่อก่อนผมขาวนะเพราะเราต้องลงช่วยเหลือประชาชนและที่ผ่านมาก็ไปเยี่ยม ประชาชนที่ป่วยติดเตียงอยู่ตามชุมชนต่างๆ เยอะมาก